สวัสดีค่ะ พบกับช่องมุกกี้นะคะ วันนี้นะคะมุกกี้จะพามาชิมชเวฟมะนาวโซดานะคะ ซึ่ง มันเป็นคล้ายๆน้ำมะนาวนะคะผสมโซดา แต่ว่าเป็นผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องแยกนะคะเหมือนเมื่อก่อน เดี๋ยวไงลองชิม รสชาติข้างใน อ๋ออย่า กินก็โอเคนะคะ สีนี่สีน้ำมะนาว สดชื่นค่ะ กินดีสดชื่นค่ะ นี่ <laughs> ค่ะไม่หวาน นะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยู่ว่าไคเมียรัสเซียหรือว่าอะไร ลองหาซื้อทานดูนะคะชเวฟมะนาวโซดานะคะ เย็นๆนะคะ ในหน้าร้อนชื่นใจดีนะคะ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ